สวัสดีค่ะพี่อ้อยนะคะ อันนี้นะคะพี่อ้อย จะทำขนมจีนน้ำพริกนะคะ ตัวนี้เป็นถั่วเขียวนะคะ ถั่วเขียวที่พี่อ้อยเคี่ยวแล้วก็ ตีเนียนไว้แล้วเนาะ พี่อ้อยจะทำแบบง่ายๆนะคะ ก็คือจะใช้เป็นน้ำพริกเผา น้ำพริกเผาที่พี่อ้อยใช้ก็คือน้ำพริกเผาเจนะคะ ที่พี่อ้อยทำเอาไว้เนาะ ก็ใส่น้ำพริกเผาลงไปนะคะ ลองหนึ่งช้อนก่อนเพราะว่าน้ำพริกเผาเที่ยวนี้เผ็ดนะคะ เติมกะทินะคะ เมื่อกี้เป็นน้ำเนาะเป็นน้ำที่พี่อ้อยต้มถั่วเขียว ตอนนี้เราก็เติมกะทิลงไป ตัวขนมจีนน้ำพริกไม่ต้องการ ความมันนะคะ ซุปผงเห็ดหอมหนึ่งช้อนพูนๆเลยนะคะ ก็เปรียบเท่าหนึ่งช้อนชาประมาณนั้นนะคะ เกลือ พี่อ้อยจะใส่2ช้อนเนาะเพราะว่าตัวนี้จะต้องรสชาติเข้มข้นนะคะ อันนี้เป็นถั่วป่นนะคะ ถั่วลิสง วันนี้พี่อ้อยจะทำ เป็น ใช้เป็นน้ำตาลหญ้าหวานนะคะ แต่จะต้อง ผสมนิดหน่อย ด้วยน้ำตาล อ้อยหรือโอทึงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลอ้อย จะให้ความหอมนะคะ ก็ใส่ไม่เยอะนะคะประมาณ ครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วตอนนี้ก็จะ ใส่ด้วยน้ำตาลหญ้าหวาน ตัวน้ำพริกเผาจะมีรสชาติอยู่แล้วนะคะ ก็ จะต้องชิมก่อนเนาะ ด้วยใส่3ซองก่อนละกัน เพราะว่า เขาเยอะ ลองชิมก่อนเนาะว่า รสชาติ เผ็ดหรือยังนะคะ จะให้เผ็ดแค่นิดๆนะคะ ไม่เผ็ดมากนะคะ ยังไม่เผ็ดเลย ก็ขออีกช้อนหนึ่งนะคะ เติมน้ำหน่อยเนาะ รสชาตินะคะ ตามต้องการนะคะ ทานรสไหนก็ปรุงรสนั้นนะคะ ตัวนี้พี่อ้อยเติมน้ำตาลลงไป3ซองนะคะ แล้วก็น้ำตาล โอทึ้ง ความหวานก็โอเคแล้วนะคะ เดี๋ยวที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมะขามนะคะ ขนมจีน น้ำพริก นะคะ บางคนก็เรียกน้ำยาถั่วเนาะ แต่พี่อ้อยจะเรียกน้ำพริกนะคะ เพราะว่าที่บ้านพี่อ้อยเรียกแบบนี้เนาะ หลายๆบ้านอาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีรสออกเปรี้ยวเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็มีหวานนะ กะทิใช้ประมาณ อันนี้พี่อ้อยเป็นกล่องใหญ่เนาะ กล่องใหญ่ตัวนี้เป็น 500 ml นะคะ ใช้ประมาณครึ่งกล่องนะคะ ขอโทษนะคะ มีสายเข้ามาเนาะ พี่อ้อยเลยกดผิดนะคะ ตัวน้ำยาถั่วนะคะ หรือน้ำยา ตัวน้ำพริกนะคะ ถ้าใครชอบ ใสนะคะ ก็ให้เติมน้ำหรือว่าเติมเป็นหางกะทิก็ได้นะคะ แต่พี่อ้อยใช้เป็นกะทิกล่องเนาะ ถ้าพี่อ้อยใช้เป็นกะทิกล่องพี่อ้อยจะต้องเติมเป็นน้ำเปล่านะคะ เติมน้ำมันพริกเผาเนาะ เพื่อความเข้มข้นของเขา อันนี้พี่อ้อยทอดพริกเอาไว้ตอนนั้น แช่ไว้ในน้ำมัน เดี๋ยวพอเย็นแล้วค่ะ น้ำมันเขาก็จะลอยขึ้นมานะคะ สุดท้ายนะคะที่ขาดไม่ได้ก็คือหอมเจียวกระเทียมเจียวนะคะ ใส่ เยอะๆหอมนะคะ จะหอมมากๆ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปตักใส่จานกัน พี่อ้อยลืม มะกรูดนะคะ น้ำมะกรูดนะคะ จะบีบใส่ลงไปก็ได้หรือไม่บีบก็ได้เนาะเราจะอาศัยความหอมจาก ผิวมะกรูดนะคะ ตักใส่จานกันค่ะ ถั่วลวกนะคะถั่วฝักยาวเนาะ อีกอย่างที่ขาดไม่ได้นะคะ ตัวพี่อ้อยต้องทานตลอดนะคะ ก็คือมะระขี้นกนะคะ แล้วก็พริกทอด พริกทอดเนี่ยอร่อยนะคะ เวลาทานเนาะเขาจะให้ความหอม เสร็จแล้ว มาทานด้วยกันค่ะ ขนมจีน น้ำพริก นะคะ ขนมจีนน้ำพริก ทำง่ายๆใช้สูตรน้ำพริกเผานะคะ แต่ที่จริงแล้วอ่ะ การทำเขาก็เหมือนกันทั่วๆไปนะคะ แต่เพียงแต่ว่าพี่อ้อยเตรียมน้ำพริกเผาเอาไว้เนาะเราก็เลยจะใช้เป็นน้ำพริกเผาง่ายๆนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกับพี่อ้อยเนาะแล้วก็เช่นเคยนะคะ ฝากช่องหลานชายนะคะ ช่องน้องซีนะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ